ฉากที่เช้าธรรมดาในชีวิตที่ไม่ธรรมดา ในหมู่บ้านเล็กบ้านเล็กริมเมืองมีบ้านไม้เก่าโทรมหลังหนึ่งอาศัยอยู่โดยสามพี่น้อง พี่ใหญ่ชื่อ ภพ พี่กลางชื่อนนท์และน้องเล็กชื่อเมย์ทั้งสามเติบโตมาในความยากจนหลังพ่อแม่จากไปตั้งแต่ยังเด็ก พวกเขาต้องพึ่งพากันแอละกันเพื่อเอาชีวิตรอด ภพทำงานรับจ้างทั่วไปนนท์ซ่อมมอเตอร์ไซค์ส่วนเมย์เรียนหนังสือและช่วยงานบ้าน ทุกเช้าพวกเขาจะกินข้าวต้มถ้วยเดียวร่วมกัน ก่อนแยกย้ายไปทำหน้าที่ของตัวเอง แม้ชีวิตจะขาดแคลนแต่หัวใจของทั้งสามไม่เคยขาดความหวัง ภพมักพูดเสมอว่า ถ้าเราทำดีวันหนึ่งความดีจะตอบแทนเรา คำพูดนี้กลายเป็นหลักยึดของครอบครัวเล็กๆ ที่ไม่มีอะไรนอกจากความซื่อสัตย์ ฉากที่รถหรูยางแตกกลางถนน วันหนึ่งขณะทั้งสามเดินกลับจากตลาดเก่า เสียงยางระเบิดดังสนั่นบนถนนสายเปลี่ยว รถซีดานหรูสีดำจอดนิ่งชายวัยกลางคนในชุดสูทราคาแพงลงมาด้วยสีหน้ากังวล เขาพยายามโทรศัพท์แต่สัญญาณไม่ดีและดูเหมือนไม่มีใครผ่านไปมา นนท์มองเห็นก่อนจะกระซิบพี่พี่พี่รถเขายางแตก ภพลังเลเล็กน้อยเพราะรู้ว่าคนรวยบางคนไม่ชอบให้คนจนเข้าใกล้ แต่เมย์ยิ้มและพูดว่า เราแค่ช่วยไม่หวังอะไร ทั้งสามจึงเดินเข้าไป ชายคนนั้นชื่อคุณศักดิ์เป็นนักธุรกิจใหญ่ในเมืองเขามองสามพี่น้องด้วยความระแวง แต่เมื่อเห็นเครื่องมือซ่อมของนนท์เขาก็พยักหน้าอย่างยอมรับ ฉากที่ความช่วยเหลือที่จริงใจ นนท์ลงมือเปลี่ยนยางอย่างชำนาญภพช่วยถืออุปกรณ์ส่วนเมย์นำขวดน้ำให้คุณศักดิ์ระหว่างนั้นคุณศักดิ์ถามว่า พวกเธอไม่กลัวหรือว่าฉันจะไม่จ่าย ภพยิ้มบางๆ พวกเราไม่ได้ช่วยเพราะเงินครับ แค่ไม่อยากเห็นใครเดือดร้อน คำตอบนั้นทำให้คุณศักดิ์นิ่งไปชั่วครู่ หลังจากซ่อมเสร็จคุณศักดิ์หยิบเงินก้อนหนึ่งยื่นให้ แต่นนท์ส่ายหน้า เอาแค่ค่าแรงนิดหน่อยก็พอครับ เมย์เสริมว่า เก็บไว้เถอะข้าเผื่อจำเป็น ความซื่อสัตย์นั้นฝังอยู่ในใจของนักธุรกิจโดยไม่รู้ตัว การจากลาที่ไม่มีสัญญา คุณศักดิ์ขับรถจากไปโดยไม่พูดอะไรมาก เพียงบอกว่า ขอบคุณ สั้นๆสามพี่น้องเดินกลับบ้านเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่ในใจของคุณศักดิ์ความคิดหนึ่งเริ่มก่อตัว ในโลกที่เต็มไปด้วยผลประโยชน์ ยังมีคนที่ช่วยโดยไม่หวังสิ่งตอบแทน คืนนั้นเขานอนไม่หลับภาพสามพี่น้องวนเวียนอยู่ในหัว เขาตัดสินใจให้ผู้ช่วยส่วนตัวสืบหาพวกเขา ฉากที่ 5 Lamborghini ที่ไม่คาดฝัน เช้าวันถัดมาเสียงเครื่องยนต์คำรามดังขึ้นหน้าบ้านไม้เก่า รถ Lamborghini สีเหลืองสดจอดเด่นสะดุดตาทั้งหมู่บ้านชาวบ้านแตกตื่นสามพี่น้องออกมาด้วยความตกใจ ประตูรถเปิดออกคุณศักดิ์ก้าวลงมาพร้อมรอยยิ้ม ผมมาหาพวกคุณ เขาบอกว่าความซื่อสัตย์ของทั้งสามทำให้เขานึกถึงตัวเองในวัยหนุ่มที่เคยลำบาก เขายื่นซองเอกสารให้ภายในคือโฉนดร้านซ่อมรถเล็กๆ และทุนตั้งต้นสำหรับขยายกิจการ ผมไม่ได้ให้เพราะสงสารแต่ให้เพราะคุณคู่ควร ชีวิตที่เปลี่ยนแต่หัวใจเดิม เวลาผ่านไปร้านซ่อมของนนท์เติบโตพบได้เป็นผู้จัดการและเมย์ได้เรียนต่อมหาวิทยาลัย แต่สิ่งหนึ่งไม่เคยเปลี่ยน ความถ่อมตนและน้ำใจ พวกเขายังคงช่วยเหลือคนในชุมชนเหมือนเดิม วันหนึ่ง Lamborghini คันเดิมกลับมาอีกครั้งคุณศักดิ์ยิ้มและพูดว่า ผมดีใจที่เลือกไม่ผิด พบตอบกลับด้วยคำเดิมที่เคยพูดในวันนั้น ความดีไม่ต้องประกาศมันจะหาทางกลับมาหาเราเอง บทสรุป เรื่องราวของสามพี่น้องกลายเป็นตำนานเล็กๆ ในเมืองไม่ใช่เพราะ Lamborghini หรือเงินทองแต่เพราะความดีที่เปลี่ยนชะตาชีวิตได้จริง เมื่อช่วยคนด้วยใจบริสุทธิ์วันหนึ่งโลกจะตอบแทนในแบบที่คุณคาดไม่ถึง